สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนที่เกิด ราศีกรกฎนะครับในเดือนสิงหาคม 2564 ครับก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ 2564 เป็นเดือนที่ 8 แล้วนะครับจะเผลอแป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับด้วยการโคจรโยกย้ายราศีของดวงดาวทั้งหมดในเดือนนี้นะครับมีทั้งหมด 4 ดวงครับค่อนข้าง พอดีและก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนั่นเองมีดาวพุธนั้นย้ายราศี2รอบอีกแล้วนะครับในเดือนนี้ ซึ่งเรามาติดตามกันเลยนะครับดวงแรกจะมีการโคจรโยกย้ายราศีคือดาวพุธครับ วันที่ 5 สิงหาคม 64 เข้าสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักร และก็เสริฐด้วยหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับของดาวพุธอันนี้คือย้ายรอบแรกเนาะต่อไป ดวงที่2นะครับดาวศุกร์ย้ายราศีวันที่ 14 สิงหาคม 64 เข้าสู่ราศีกันนะครับใน ได้ตำแหน่งนิจนะครับหมายถึงอ่อนกำลังในรอบ 12 ราศีนั่นเอง 14 สิงหาคมแล้วก็มีอาทิตย์นะครับย้ายราศีดวงที่ 3 วันที่ 17 สิงหาคม 64 นะครับเข้าสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงเข้าสู่ราศีของตนเองนะครับมีพลังมากเลยหมายถึงความเข้มแข็งความ มั่นคงนั่นเองนะครับของดาวอาทิตย์ส่วนดวงสุดท้ายนะครับคือดาวพุธย้ายราศีรอบ 2 ในเดือนนี้วันที่ 23 สิงหาคม 64 นะครับเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความมั่นคงความเข้มแข็งของดาวพุธเช่นเดียวกันนะครับเดิมปกติไม่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ การโคจรโยกย้ายราศีต่างๆมีแค่4ดวงเท่านั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนเลยนะครับหรือดาวประจำราศีเกิดนั่นเองของคนกรกฎเนี่ยคือดาวจันทร์นะครับ ยังใช้คำพยากรณ์เดิมนะครับตั้งแต่สงกรานต์จนถึงสงกรานต์ปีหน้าคือ 65 นั่นเองนะครับ ก็จะได้ตำแหน่ง ที่ โอเคนะครับแล้วก็ดีอยู่คือราชาโชคราชาโชคหมายถึงไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะครับหมายถึง คนหยิบยื่นให้ง่ายๆคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีนะครับโดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมีองค์ประกอบเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าดาวจันทร์ในดวงชะตาของเราเองเนี่ยอยู่ในภพเรือนอะไรบางคนอยู่ในภพอริมรณะและวินาศนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยอยู่ในภพมรณะแต่ผมไม่ได้เกิดลัคนาหรือราศีกรกฎนะครับแต่หมายถึงยกตัวอย่างตัวผมเองอ่ะได้ดาวจันทร์ที่ อยู่ในทุสถานภพหรือมรณะนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยจึง ได้ผลที่ไม่ดีพอนะครับแต่เกาะตำแหน่งวรโคตรวางนะครับคำว่าวรโคตรวางหมายถึง เกาะเจ้าเรือนราศีนั้นนะครับเป็นหมายถึงว่า อยู่ ระหว่างที่เกาะ ในเจ้าเรือนราศีนั้นนั่นเองนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยได้ดาวจันทร์เป็นมหาจักรและก็วรโคนวางด้วยมี2ตำแหน่งนะครับอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ไม่ถึง1องศาเลยครับเข้าราศีเมษแค่นิดเดียวนะครับ มันก็เลยได้ตำแหน่งวรโคนวางนั่นเองเพราะอยู่ราศีไฟต้นธาตุนะครับก็เลย เป็นตำแหน่งวรโคนวางถือว่าดีมากนะครับเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตรงกันทั้ง บางคนอาจจะได้2จักรก็คือหมายถึงราศีจักรแล้วก็นวางจักรแต่ตัวผมเนี่ยได้3นวางเลยนะได้3จักรเลยนะครับก็คือ ราศีจักรนวางจักรและก็ตรีจักรด้วยนะครับก็จะถือว่าสมบูรณ์นะครับเพราะว่าได้ถึง3นะครับก็จะเป็นตำแหน่งนี้คำว่าวรคณวางคืออะไรวระแปลว่าดีนะครับ มันถอดคำคือคำบาลีสันสกฤตนะครับวระแปลว่าดีโคตรนวางแปลว่า เกาะนวางที่ดีมากนะครับก็กลายเป็นว่าดีแบบสืบไปเลยนะครับก็เป็นลักษณะนี้แต่มันอยู่ในภพที่เสียคือมรณะมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็มีทั้งดีและเสียนะครับ มันก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้เนาะ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าจะแปลไปยังไงเราต้องดูภพเรือนของลัคนาเราด้วยนะครับหรือราศีเราด้วยทีนี้ตัวเราเองเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในภพที่เป็นอริมรณวินาศและไม่ได้ คือไม่ได้เกาะในฤกษ์ที่ดีนะครับหรือไม่ได้เกาะในวรคตนวางแบบนี้หรือไม่ได้ หรือบางคนเกาะพิษก็มีนะครับอย่างตัวผมเองก็เกาะพิษเหมือนกันนะครับพิษนาคก็กลายเป็นว่าอ่ะมันมีทั้งดีทั้งเสียนะครับมันจะมีคำพยากรณ์ที่ละเอียดอีกเยอะมากมายนะครับในวิชาโหราศาสตร์แต่ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้เพราะมันยิบย่อยถ้าจะพูดให้ครบเนี่ย1 ชั่วโมงก็ไม่จบครับ นะครับมันต้องเป็นดวงส่วนตัวเนาะแต่อันเนี้ยเอาแค่แบบคร่าวๆเป็นลักษณะนี้ไปนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดในราศีกรกฎเหมือนกัน ลัคนาต่างกันครับ ดาวจันทร์เกาะฤกษ์ต่างกันครับเกาะ เขาเรียกอะไรเกาะพิษหรือเปล่าบางคนไม่เกาะพิษอย่างเงี้ยก็มีครับอยู่องศาเท่าไหร่มีดาวอะไรเล็งอย่างเงี้ยครับไม่มีองค์ประกอบเยอะมากมายนะครับแต่เอาคร่าวๆว่า จะดีจะร้ายเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับต่อให้เป็นราศีเดียวกันอันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนเราอย่าคิดว่า ราศีนี้พยากรณ์ออกไปแล้วแบบว่าฉันจะเป็นแบบนั้น 100% ไม่ใช่นะครับหลายคนยังมาท้วงเลยบอกว่า ไม่เห็นเหมือนอาจารย์ว่าเลยอันแบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีข้อยกเว้นในลักษณะของดาวเล็ง บางทีดาวดีเล็งก็มีบางทีดาวร้ายเล็งก็มีดังนั้นเนี่ยคำพยากรณ์ก็จะเพี้ยนออกไปจากคนอื่นเขาก็มีครับมันอยู่ที่ว่าอย่างผมเนี่ย ตกภพเสียนะแต่เกาะวรโคตรวังดังนั้นเนี่ย มันมีดีกึ่งเสียจะบอกว่าเสียทั้งหมดก็ไม่ใช่จะบอกว่าดีทั้งหมดก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ย ก็จะเป็นคำพยากรณ์ที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาเหมือนกันเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาองค์ประกอบเยอะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวรายเดือนบ้างนะครับก็คือดาวพุธย้ายราศีรอบแรก ในวันที่ 5 สิงหาคม 64 นะครับในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักรและเสริฐด้วย ดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรมหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยค่อนข้างโอเคหน่อยไม่ต้องเหนื่อยมากเพราะว่ามันหมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารและเอกสารสัญญาการเข้าสังคมต่างๆมันแปลว่าตัวเราเนี่ยเหนื่อยเมื่อยปากในการพูดคือต้องพูดแบบ พูดน้ำไหลไฟดับพูดแบบบรรยายเหมือนตัวผมเนี่ยพูดแบบ12ราศีคุณคิดดูสิครับว่าแบบ พูดราศีเดียวก็เหนื่อยแล้วอันนี้เราต้องพูด12ราศีทุกๆครั้งทุกๆคลิปและหลายบางทีเดือนหนึ่งเนี่ยมากกว่า12คลิปด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ย คูณไปเลย24 30กว่าคลิปอย่างเงี้ยก็มีดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าเหนื่อยในคำพูดในปากที่เมื่อยปากที่จะต้องพูดแต่มันมีอำนาจในการพูดนะครับหมายความว่าเราเนี่ยสามารถชี้เป็นชี้ตายในบางสิ่งบางอย่างได้เลยคือใครที่มีดาวพุธที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยมันมีอำนาจถึงเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะว่ามีอำนาจในการพูดแม้กระทั่งโกหกคนยังเชื่อเลย แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่าใช้ในทางที่ผิดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีกฎของจักรวาลเนี่ยบังคับไว้อยู่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะถ้าเอาคำพูดที่มีพรสวรรค์ของเราเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดมันก็จะได้โทษเหมือนกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้อง balance ให้ถูกต้องถ้าเรา balance ไม่ถูกเนี่ยทุกอย่างก็จะ จากคุณเป็นโทษจากโทษก็กลายเป็นคือหมายถึงว่าคุณเนี่ยกลายเป็นโทษได้เหมือนกันอย่างเช่น ดีงูเอามารักษาโรคได้นะครับหรือพิษของผึ้งเนี่ย ก็เอามาทำรักษาความงามยังได้เลยเขาเรียกว่าครีมพิษผึ้งเคยเห็นใช่ไหมครับเคยได้ยินกันใช่ไหมที่เขาฮิตกันช่วงหนึ่งอะว่า มีครีมพิษผึ้งด้วยนะครับก็เอามาทำเป็นครีมได้เห็นไหมทุกอย่างมันมีเหมือนแดจังกึมเนี่ยใครที่ได้ดูจะรู้เลยว่าเอาพิษของ ไรผึ้งเนี่ยนะครับมันแตะที่ลิ้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าฟื้นฟูรส ต่อมลิ้มรสของลิ้นได้ของจังกึมได้นะครับกลายเป็นว่ารับรู้รสได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับทุกอย่าง บนโลกใบนี้ มันมีทั้งดีและเสียทุกอย่างครับดวงดาวเช่นเดียวกันชีวิตคนเราเหมือนกันมีทั้งดีและชั่วนะครับในตัวทุกคนทุกคนจะบอกว่าคนนี้ดี 100% ไม่มีใครหรอกครับชั่ว 100% ก็ไม่มีหรอกครับทุกคนมีดีมีเสียทุกอย่างเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งตัดสินใครว่าคนนู้นดีคนนี้ชั่วแต่เราต้องคิดให้มากกว่านั้นว่า เขาดีแค่ไหนเขาดีเรื่องอะไรเขาชั่วเรื่องอะไรเขาชั่วมากแค่ไหนนะครับประมาณนี้เหมือนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเราจะตัดสินใครไม่ได้เลยครับทุกอย่างต้องมองเป็นเที่ยงธรรมและเที่ยงตรงด้วยเนาะต่อไปดาวศุกร์นะครับ ถามว่ามันดีไงผมลืมบอกไปดาวพุธเนี่ยก็แปลว่าเอาตัวรอดนะครับหมายถึงว่าเราจะเอาตัวรอดได้ด้วยจากคำพูดคำจาหรือปากเราเองนั่นเองซึ่งสถิตในราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพการเงินแปลว่าคนไหนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารเอกสารสัญญาพวกนี้จะถือว่าได้ดีครับ ถือว่า เดี๋ยวดาวอาทิตย์เนี่ยมาวันที่17สิงหาคมเนี่ยก็จะทำให้เป็นเกษตรในเรื่องของการเงินนะครับก็แปลว่าเงินเนี่ยโหไหลมาเทมาจากคำพูดนะครับอะไรประมาณนี้พูดแล้วได้เงินได้ทองแบบนี้ครับเมื่อตัวผมเนี่ย พูดคลิปเนี่ยแล้วก็มีคนมาดูก็จะได้ยอด YouTube อย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นลักษณะของการที่ เขาเรียกอะไร ดูดวงอะไรแบบนี้ครับก็จะได้รายได้จากการพูดเหมือนกันเนาะเป็นประเภทนี้ต่อไปดาวศุกร์นะครับย้ายราศีดวงที่2วันที่14สิงหาคม64นะครับกลางเดือนไปแล้วได้ตำแหน่งนิด นิดแปลว่าอ่อนกำลังในรอบ12ราศีแปลว่าอ่อนที่สุดเลยในรอบ1ปีของดาวศุกร์ทำให้ต้อง ระวังแล้วก็เหนื่อยยากนะครับในเรื่องของ มันอยู่ในภพสังคมนะมันมาจากภพพันธุนะครับพันธุสถิตสังคมเนี่ย มันหมายความว่า ครอบครัวไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของสังคมคือประมาณว่าเราจะได้เจอกับครอบครัวที่จากกันไปนานนะครับแปลว่าจะได้เห็นหน้าเห็นตากัน หรือพบปะหน้าตากัน ได้พบปะพบหน้าตากันอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นลักษณะนี้หรือเป็นลักษณะของการที่ สังคมจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเราบ้านเราก็ได้นะครับก็จะมีลักษณะของการที่ มีคนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นส่วนตัวได้นะครับเพราะว่าครอบครัวเนี่ยพันธุเนี่ยมันหมายถึงรากฐานของชีวิตความมั่นคงของเราเนี่ยแต่ดันไปอยู่ในภพสังคมมันก็กลายเป็นว่าบางทีมันก็มีเรื่องวุ่นวายนะครับอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเนาะ แต่นอกเหนือจากนี้มันยังกุมกระดาวอังคารด้วยนะครับที่ รออยู่แล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนาะอังคารเนี่ยพอเจอดาวอาทิตย์อาจจะไม่ถึง ดาวอังคารเจอกับดาวพุธเนี่ยเป็นคู่ศัตรูนะครับหมายถึงปากเสียง ในภพการเงินแปลว่าคุณจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเรื่องของการเงินนะครับ อันนี้มันต้องดูก่อนว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ย มีอะไรเล็งกับราศีสิงห์ไหมคือเขาเรียกว่าอยู่ในราศีกุมอย่างเช่นตอนณปัจจุบันเนี้ยมีดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในราศีกุมเนาะมาจากภพเรือน อรินั่นเองเห็นไหมอริหมายถึงปัญหาหนี้สินพอเล็งมาที่การเงินแปลว่าคุณจะต้องมีการ เขาเรียกว่าเถียงหรือ ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีปัญหาเรื่องของการเงินต้องมีการกู้หนี้ยืมสินด้วยนะครับแล้วก็หรือทะเลาะกันเรื่องของหนี้สินได้ด้วยนะครับเป็นหนี้เป็นสินแล้วมีการทะเลาะกันระวังจะเป็นคดีความได้นะครับต้องระมัดระวังแต่ยังโชคดีที่ดาวราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งลาภ ก็คือลาภะนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เสียก็กลายเป็นว่าคดีความเนี่ยเกิดน้อยนะครับแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เพราะอย่าลืมว่าในดวงชะตาของเราเนี่ยถ้าดาวราหูมัน ทำเกณฑ์ที่ไม่ดีกับราศีของเราเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยนะครับหรือดาวอังคารเนี่ยนะครับก็จะเกิดเรื่องเกิดภัยได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งละชะล่าใจว่า ผมบอกว่ามันไม่เป็นไรอันนี้คือโดยรวมไม่เป็นไรแต่ตัวคุณเองอ่ะไม่รู้ว่ามีดาวราหูอยู่ที่ไหนมันอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวเล็งมาที่นี่ก็ได้อาจจะแดงขึ้นก็ได้นะครับเพราะมันหมิ่นเหม่กับการที่จะเกิดได้ง่ายมากอะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะโดนใครคนหนึ่งแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่มันเป็นแค่ภาพรวมนะต่อไปดาวอาทิตย์นะครับดวงที่3จะมีการโคจรย้ายราศีวันที่17สิงหาคม64ค่อนปลายเดือนเนาะในตำแหน่งเกษตรอายดีนะครับแต่เจอดาวอังคารเหมือนกัน ดังนั้นจึงมีดีมีเสียแต่ดาวอาทิตย์มีอำนาจสูงสุดครับเพราะเป็นเจ้าของราศีสิงห์ดังนั้นเนี่ยก็จะให้เขาละเรื่องการเงินเนี่ยมั่นคงเป็นปึกแผ่นคำว่ามั่นคงไปเป็นแผ่นของการเงินหมายความว่าเงินเนี่ย ในเดือนนี้ไหลเวียนสะพัดดีแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะหรือไม่ปัญหาจะมีเรื่องของการเงินหรือไม่อันนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกทีนะครับ อย่างแน่นอนมันมีดาวอาทิตย์กับอังคารเนี่ยคู่แตกหักนะครับเล็งกับอริอีกดาวพฤหัสบดีนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ยได้คู่มิตรใหญ่นะครับหมายถึง ผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์กลายเป็นว่าใครที่เข้าทางเรื่องของ หนี้สินเนี่ย จะได้แปลว่าคุณเนี่ยไปกู้ธนาคารคุณจะผ่าน ก็ถือว่า เดือนนี้ใครที่ต้องการจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาเนี่ยผ่านครับแต่บางทีต้องเหนื่อยนะเพราะมันมีดาวคู่เอกสารด้วยนะครับดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยมันเป็นคู่เอกสารที่ระวังเรื่องของการผิดพลาดเรื่องของเอกสารสัญญา ผิด พลาดจากคำพูดนะครับหรือการทะเลาะกันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็บินเมกับได้และไม่ได้ด้วยนะครับอยู่ที่ว่าดาวตั้งรับในดวงชะตาของเราเนี่ยเข้มแข็งแค่ไหนเจอยังไงนะครับแต่โดยรวมเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้แต่มันก็มีเรื่องขัดแย้งอยู่ในตัวนะครับเขาเรียกว่า เป็นทุกขลาภทั้งดีทั้งเสียอยู่ในตัวเลยนะครับประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมันบินเมกับว่า มีคนบางส่วนที่ได้แต่มีคนบางส่วนที่ไม่ได้ อย่าบอกว่า คือคำพยากรณ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ บ่งบอกว่าได้หรือไม่ได้ 100% บางทีมีนะครับคือน้ำท่วมปากมากเลยคือบางทีปรึกษาส่วนตัวเนี่ยเราไม่สามารถชี้ได้เลยว่า มันออกมาแบบ ได้บางคนถามว่าอาจารย์จะได้ไหมกู้เงินตอนนี้จะผ่านไหมอย่างเงี้ยคือบางอย่างมันก็บอกว่าได้นะครับแต่บางอย่างก็บอกไม่ได้บางอย่างก็บอกไม่รู้อ่ะมันคืออย่างดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยคือมันเกณฑ์เนี่ยมันพลิกเลยครับมันหมายถึงว่า 50-50 คำพยากรณ์มันบอกว่า 50-50 มันจะบอกว่าได้หรือไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ย คืออยู่ที่คุณนะ คุณเป็นตัวแปรว่าจะได้หรือเสียถ้าคุณมีข้อมูลมากพอที่ จะสามารถลบล้างสิ่งดาวมฤตยูเนี่ยไปได้มันก็สามารถได้ไงครับ แต่มันอยู่ที่คุณหรือความพยายามของตัวเราเนี่ยสามารถกระทำเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับหรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้อะไรประมาณนี้นะครับต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวพุธดาวพุธเนี่ยย้ายราศีวันที่23สิงหาคม64นะครับรอบ2ได้ตำแหน่งเกษตรดีละ หมายความว่าในเดือนนี้จะมีเกษตร2ตัวถือว่าดีนะแต่ก็มีดาวเบียนร้ายก็คืออาทิตย์กับ ดาว อังคารนะครับเป็นคู่อุบัติเหตุอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วในการขับยานพาหนะเพราะดาวอังคารเนี่ยแปลว่ายานพาหนะทุกชนิดนะครับทั้งเครื่องบินทั้ง รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์และรวมถึงจักรยานด้วยนะครับ ดาวอาทิตย์แปลว่าร้อนรีบร้อน นะครับแปลว่าถ้าเผื่อใจร้อน โดยไม่มีสติเนี่ยจะเดือดร้อนได้แต่โชคดีที่ดาวพุธเป็นเกษตรแต่ถ้าไม่มีสติทุกอย่างก็จบนะครับ เขาเรียกว่าคู่อุบัติเหตุแบบเลือดตกยางออกเลยนะเพราะดาวอาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นคู่แบบแตกหักแบบรุนแรงแบบ คือเขาเรียกว่าคู่ศัตรูใหญ่เลยนะครับมันได้ทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูในทีเดียวกันเลย อาทิตย์กุมอังคารคู่ศัตรูใหญ่อาทิตย์เล็งพฤหัสบดีได้คู่มิตรใหญ่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมีทั้งดีและเสียในตัวในเดือนนี้เนาะส่วนดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรก็คืออำนาจของการมีสติแล้วมั่นคงแปลว่าคุณควรจะวางแผนทุกอย่างก่อนแต่มันปลายเดือนแล้วนะครับก็ประมาณว่าเอาคำพยากรณ์เนี่ยทบไปในเดือนหน้าได้ด้วยเลยนะครับก็ไปต่อในเดือนหน้าเนาะประมาณนี้แต่ว่าถือว่าถ้ามีสติทุกอย่างรอดครับเพราะดาวคือหมายถึงว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้นะเดือนนี้เดือนสิงหาคมเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถแก้ได้ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแก้ไขปัญหาเพราะว่า คู่มิตรมันเล็งกันอย่างเงี้ยนะครับแต่ปัญหามันก็จะมีอยู่ด้วยก็ต้องเหนื่อยในการแก้นะครับไม่ใช่ง่ายนะแต่มันแก้ได้อะไรแบบเนี้ยก็ต้องเลือกเอาบางทีอ่ะเรื่องไม่ได้ใหญ่โตเลยแต่มันหนักหนาสากันเหลือเกินมันผ่านไปไม่ได้แต่ตอนนี้มันผ่านไปได้เพราะว่าอำนาจของดาวพุธนะครับที่จะสามารถเอาตัวรอดพระดาวพุธแปลว่าเอาตัวรอดนั่นเองอยู่ในภพสังคมนะครับแปลว่าบางทีต้องปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนในสังคมปรึกษาคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพฤหัสบดีเล็งมานะครับก็ว่าผู้ใหญ่นั่นเองแต่บางทีก็อาจจะเกิดปัญหากับผู้ใหญ่เองก็ได้ด้วยนะครับอยู่ที่ ตัวเราเนี่ยไปมีเรื่องกับใครตัวเราไปสอดคล้องกับใครอันเนี้ยเป็นคนละเรื่องคนละราวไปเนาะว่าคือเขาเรียกว่าลอยพ่อพันแม่ครับปัญหามันก็ลอยแบบพันอย่างเนาะจะให้เหมือนกันหมดไม่ได้หรอกครับอย่าเหมารวมทุกอย่างมันเราคือเราเขาคือเขาต่อให้เกิดราศีเดียวกันก็ตามนะครับแต่อันนี้คือภาพรวมเท่านั้นที่ต้องพยากรณ์เป็นภาพรวมเพราะจะให้ทำนายทุกคนหมดในแต่ละเดือนเนี่ยโอ้โห มันไม่ใช่มันไม่ได้เนาะอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็เข้าใจด้วยนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ